สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ride To Sky ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักเทคโนโลยีทางทหารยุคใหม่แบบเข้าใจง่ายและลึกที่สุด พร้อมพาไปดูว่าโลกยุทธศาสตร์กำลังพัฒนาไปไกลขนาดไหน วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับระบบอาวุธที่กำลังเปลี่ยนรูปแบบสงครามยุคใหม่อย่างรวดเร็ว นั่นก็คือ RQ‑launched Loitering munitions หรือโดรนกามิกาเซ่ที่ยิงจากแท่นหรือยานพาหนะ RQ อาวุธที่รวมความสามารถของโดรนลาดตระเวนเข้ากับพลังทำลายของขีปนาวุธได้อย่างลงตัว โดรนประเภทนี้ได้รับความนิยมอย่างมากในเขตสงครามยุคใหม่ เพราะสามารถทำงานได้ 2 บทบาทในตัวเดียว ทั้งภารกิจค้นหาเป้าหมายและการโจมตีแบบแม่นยำสูงโดยไม่ต้องใช้ระบบนำทางจากมนุษย์ตลอดเวลา หลักการทำงานของมันเรียบง่ายแต่ทรงพลัง นั่นคือบินวนอยู่เหนือพื้นที่ปฏิบัติการเพื่อค้นหาเป้าหมาย เมื่อพบแล้วว่าจะพุ่งตรงลงไปทำลายด้วยหัวรบที่ติดตั้งไว้ภายใน เปรียบเหมือนอาวุธที่ค้นหาเองตัดสินใจเองและโจมตีเอง ตามภารกิจที่ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้า ก่อนจะเข้าสู่รายละเอียดเรามาเริ่มจากความสามารถด้านการปล่อยตัวก่อน โดรนตระกูล RQ Launch สามารถยิงออกจากแท่นยิงภาคพื้น รถหุ้มเกราะเรือหรือแม้แต่โดรนขนาดใหญ่กว่าทำให้ผู้ใช้งานสามารถปรับตำแหน่งยิงได้ตามสถานการณ์ ไม่จำเป็นต้องใกล้พื้นที่อันตราย และยังสามารถเตรียมยิงได้อย่างรวดเร็วในเวลาไม่กี่วินาที ระบบปล่อยตัวหลายรุ่นใช้วิธีดีดด้วยแรงดันลม หรือรางยิงพิเศษที่ช่วยให้โดรนทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าด้วยความเร็วทันทีที่เริ่มภารกิจ เมื่อขึ้นบินแล้วจุดเด่นที่ทำให้โดรนเหล่านี้ทรงพลังที่สุดคือความสามารถในการโฉบวน หรือ loitering ความสามารถนี้ช่วยให้โดรนบินอยู่เหนือพื้นที่เป้าหมายได้นานหลายสิบนาที ถึงหลายชั่วโมงขึ้นอยู่กับรุ่นและกำลังไฟช่วยเพิ่มโอกาสในการเก็บข้อมูล ตรวจจับและรับภาพแบบเรียลไทม์ทำให้ผู้ควบคุมสามารถประเมินสถานการณ์ได้อย่างละเอียดก่อนจะตัดสินใจโจมตี ซึ่งแตกต่างจากขีปนาวุธทั่วไปที่เมื่อยิงแล้วไม่สามารถเปลี่ยนใจได้ ระบบเซ็นเซอร์ของโดรนประเภทนี้มีความล้ำสมัยมาก ทั้งกล้องอิเล็กโทรออปติคอลอินฟราเรดและเซ็นเซอร์ติดตามความร้อนทำให้สามารถค้นหาเป้าหมายทั้งกลางวันและกลางคืน แม้ในสภาพอากาศไม่ดีหรือมีควันปกคลุม ภาพที่ส่งกลับมายังศูนย์ควบคุมมีความคมชัดสูง ช่วยให้ผู้ปฏิบัติงานเลือกเป้าหมายได้แบบละเอียดแม่นยำ เช่นรถถังที่กำลังซ่อนตัวปืนต่อสู้อากาศยานหรือศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ที่อยู่ห่างออกไปหลายกิโลเมตร หนึ่งในเหตุผลที่หลายประเทศเลือกใช้โดรน RQ Launch เป็นเพราะต้นทุนการใช้งานที่ต่ำกว่าอาวุธปล่อยนำวิถีขนาดใหญ่หลายเท่า แต่ให้ประสิทธิภาพการโจมตีใกล้เคียงกัน และยังช่วยลดความเสี่ยงต่อกำลังพล เพราะไม่จำเป็นต้องส่งนักบินหรือทหารเข้าใกล้พื้นที่ข้าศึก นอกจากนี้ด้วยขนาดที่เล็กและเสียงที่เบาทำให้โดรนสามารถบินผ่านพื้นที่ศัตรูโดยไม่ถูกตรวจจับง่ายทำให้การโจมตีมีความแม่นยำและโอกาสสำเร็จสูงมาก เมื่อตรวจพบเป้าหมายแล้วโดรนจะเข้าสู่โหมดโจมตีแบบ Kamikaze หรือที่หลายคนเรียกว่า บินชนเพื่อทำลาย โดยจะล็อกเป้าหมายใช้ระบบนำวิถีขั้นสูงและเร่งความเร็วพุ่งลงใส่จุดสำคัญของศัตรู หัวรบภายในแม้จะไม่ได้มีขนาดใหญ่ แต่ถูกออกแบบมาเพื่อเจาะเกราะหรือทำลายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทำให้รถหุ้มเกราะสถานีเรดาร์หรือระบบป้องกันอากาศยานได้รับความเสียหายอย่างหนักด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว ในสนามรบยุคใหม่โดรน RQ‑launched ไม่เพียงแต่ทำหน้าที่โจมตีเท่านั้น แต่ยังสามารถทำงานเป็นเครือข่ายร่วมกับระบบอื่น เช่นรถถังโดรนโดรนลาดตระเวนขนาดใหญ่และหน่วยทหารภาคพื้นดินทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น และช่วยให้ผู้บังคับบัญชาสามารถวางแผนยุทธศาสตร์ได้แม่นยำขึ้น สรุปแล้วโดรนกามิกาเซ่แบบ RQ‑launched เป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่ทำให้รูปแบบสงครามเปลี่ยนไปมากที่สุดในยุคปัจจุบัน ด้วยความสามารถในการค้นหาเป้าหมายแบบอัตโนมัติ บินวนรอจังหวะและโจมตีด้วยพลังทำลายที่แม่นยำสูง ทำให้มันกลายเป็นอาวุธที่หลายประเทศต้องการและกำลังพัฒนาต่อยอดอย่างต่อเนื่อง และนี่คือทั้งหมดสำหรับวันนี้หากคุณชอบคอนเทนต์เทคโนโลยีทางทหารแบบเจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Ride To Sky เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่สุดพิเศษของเรา แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณมากครับ